กลับมาที่ข่าวภาคค่ำช่อง 5 กันต่อนะครับ วันนี้มีการประชุมของผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับ ซึ่งในที่ประชุมก็มีการกำชับให้จับตาดูสถานการณ์กลุ่มที่อาจจะมีการก่อเหตุรุนแรงนะครับ รวมถึงให้ทุกเหล่าทัพนั้นให้การสนับสนุนการออกเสียงประชามติครับ ในวันนี้ครับพลเอกสมหมาย เกาฏีระ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในที่ประชุมครับพลเอกสมหมายขอบคุณทุกเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ร่วมการปฏิบัติภารกิจด้วยความทุ่มเท ยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งทำให้ภารกิจลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดี มีประสิทธิภาพตามนโยบายของรัฐบาลและคสช.ขอบคุณกองทัพบกที่ได้ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยในโครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ชื่นชมกองทัพเรือกองทัพอากาศในการร่วมกันปฏิบัตินะฮะโดยใช้ระบบเชื่อมโยงทางยุทธวิธีซึ่งนับได้ว่าเป็นการปฏิบัติการร่วมที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง ในการฝึกร่วมกองทัพไทยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ที่กองทัพภาคที่ 2 นั้น มีการเน้นย้ำนะฮะ ให้ฝึกอย่างสมจริง รักษามาตรฐานแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมพลเอกสมหมายได้กล่าวถึงการประชุมวันนี้ครับว่าได้หารือกันถึงประเด็นที่เกี่ยวกับความมั่นคงในภูมิภาค โดยเฉพาะเรื่องที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมแชงกรีล่าไดอะล็อกที่สิงคโปร์ใน 4 เรื่องนะครับก็คือการแก้ไขปัญหาทางทะเลจีนใต้ที่ต้องใช้กฎหมายในต่างประเทศ ภัยคุกคามของโลก เรื่องคาบสมุทรเกาหลี กรณีสงครามนิวเคลียร์ การก่อการร้ายของกลุ่ม IS และความพร้อมในการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆ โดยในส่วนของการแก้ปัญหาการก่อการร้ายหรือว่ากลุ่ม IS นั้นแม้ว่าไทยจะไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้ง แต่ว่าทุกเหล่าทัพยังคงติดตามด้านการข่าวตลอด 24 ชั่วโมงตามนโยบายของรัฐบาลครับ นอกจากนี้พลเอกสมหมายยังกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมของกองทัพในห้วงสุดท้ายก่อนที่จะมีการออกเสียงประชามติวันที่ 7 สิงหาคมนี้ว่ากองทัพพร้อมให้การสนับสนุนการทำประชามติในครั้งนี้อย่างเต็มที่ ซึ่งตามหน่วยทหารต่างๆก็ได้มีการขึ้นป้ายเชิญชวนกำลังพลและประชาชนไปใช้สิทธิ์ลงประชามติโดยไม่มีการชี้นำ ส่วนกรณีมีกลุ่มต่างๆออกมาเคลื่อนไหวทั้งรับและไม่รับนั้นขอไม่แสดงความเห็นเพราะว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลอยู่แล้วครับส่วนกองทัพจะดูแลในเรื่องของความมั่นคง